สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับผมหนุ่มโคราชนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้ว ก็ ผ่านไปนะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับก็จะบรรจุศพ นะครับของเจมส์เนี่ยนะครับ หรือว่าสุรกิจ ชัยมงคลเนี่ยนะครับเพื่อที่จะนะครับ นำศพเก็บไว้เพื่อตรวจสอบ จากสภาพศพนะครับจากภาพที่ออกมานะครับก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่านี่คือการฆาตกรรมโดยฝีมือทหารอย่างแน่นอนนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่น่า เขาเรียกว่าน่ารังเกียจและน่าทุเรศ เอาคนคนหนึ่งไปกระทำฮะผมก็ไม่รู้ว่า ไอ้สุทินเนี่ยนะฮะ ธาราทินเนี่ยนะฮะเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ของไอ้พวกทหารพวกนี้ละมั้งฮะ นะครับสงสัยจะไปเอาเมียแม่มันฮะจะไปเอาแม่มันนะ มันก็เลยโกรธจัดมั้งฮะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ คนหนึ่งคนถูกกระทำ ถูกใส่ร้ายป้ายสีคนบริสุทธิ์นะฮะ ที่จะต้องมาเป็นแพะรับบาปแล้วต้องเสียชีวิตขนาดนี้เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมกระทำกันได้ขนาดนี้ทำไมมันโหดเหี้ยมกันได้ขนาดนี้ฮะ ผมบอกแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยผมจะโค่นไอ้พวกคอสอชอให้ได้ ผมจะจัดการกับแม่งให้ได้ เพราะไอ้สันดานเลวและยำพวกนี้แหละครับที่มันทำลายชีวิตคนนับไม่ถ้วนกี่คนแล้ว มันเป็นสิ่งที่น่าเสียใจอย่างมากนะฮะที่ว่าวันนี้มันจะต้องมาเป็นแบบนี้ชีวิตคนบริสุทธิ์กี่คนต้องไปสังเวยแล้ว ต้องถูกทรมานถูกนะครับทารุณกรรมโดยพวกมันเนี่ยนะครับจิตใจแม่งไม่ใช่คนนะไม่ใช่คนไทยด้วยกัน พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนครับ ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เจ็บปวด ผมเองผมก็ ยิ่งดูมันยิ่งแค้น มันก็แค้นแค้น ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว กาดทุกคนที่ถูกจับไปณขณะนี้นะฮะ มันเป็นสิ่งที่ ถามว่าวันนี้เนี่ย มันจะอยู่ด้วยกันได้ยังไงครับมันจะอภัยให้กันได้ยังไง มันจะ เลิกแล้วต่อกันได้ยังไงไม่มีทางแล้วก็ไม่มีวันด้วยแล้วไม่มีวันที่จะเกิดสิ่งนั้นได้ เพราะคุณได้สร้างความแค้นให้กับฝ่ายประชาธิปไตย สร้างความแค้นให้กับคนที่ได้ชื่อว่าเป็นเสื้อแดงฮะ วันนี้พวกเขาเก็บกดนะฮะ แล้วพวกเขาทุกข์ระทมมากกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยคนที่ถูกละเมิดสิทธิ์เนี่ย แล้วก็ถูกทรมานจนตาย โดยการสอบสวน ของทหาร ถ้าวันนี้ไม่มาช่วยกันเรื่องนี้ก็ไม่รู้จะช่วยกันเรื่องอะไรแล้วฮะ ผมถึงบอกไงฮะ ว่าบางทีเนี่ยผมก็อารมณ์ฮะเกิดความรู้สึก ผลกระทบเนี่ยมันหนักนะฮะโดยเฉพาะคนที่ถูกกล่าวหาว่าหนึ่งหนึ่งสองนี่หมดสิทธิ์เลยนะ หมดสิทธิ์เลยนะฮะ ที่จะรับรู้เรื่องราวหมดสิทธิ์ที่ใครจะไปช่วยอะไรได้เลย ดูเหมือนอากงถูกทารุณกรรมจนตายในคุก แล้วบอกว่าป่วย ไม่เหลียวแลไม่ดูแลใดๆทั้งสิ้น ทั้งๆที่เป็นการกล่าวหา สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างที่ผมบอกเรียนไปนั่นแหละว่ามันยังเกิดความเสียหายอย่างมากที่สุดนะฮะต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ถ้าวันนี้นะฮะสำนักพระราชวัง หรือในส่วนของนะครับ ในส่วนของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะฮะ ยังต้องทำอย่างนี้อยู่เนี่ยผมบอกว่ายังยังนิ่งเฉยอยู่กับเรื่องนี้เนี่ยฮะมันจะเกิดความเสียหายอย่างมากคสช.ก็จะใช้ส่วนของตรงนี้ทำลายทั้งสถาบันทำลายทั้งประชาชน สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ย ที่เราเกิดมานี่เราต้องการอะไรครับความรัก ความยกย่อง ความนับถือ ในความดีความชอบที่ทำกับประชาชนที่ทำให้กับประชาชน แต่หากทำการทารุณกรรมกับประชาชน ให้ประชาชนได้รับความทุกข์ทรมานเนี่ยญาติเขาพี่น้องเขาเพื่อนเขา ก็ต้องบอกต่อๆกันไปว่าเกิดอะไรขึ้น ผมถามหน่อยสิฮะ ว่าวันนี้หากไม่แก้ไขกัน แล้วไม่พยายามที่จะทำกัน บ้านเมืองมันจะอยู่กันได้ไหม ไม่มีทางครับมีแต่รบราฆ่าฟันแล้วถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจว่าคุณชนะประชาชนได้ก็ลองดูฮะ วันนี้คุณลองแล้วคุณคิดว่าคุณจะชนะประชาชนนะ ในเมื่อคุณเอาปลัดเอาเปรียบประชาชนแล้วก็ทำอย่างนี้กับประชาชนประชาชนก็ไม่มีวันปล่อยคุณนะ จะหนึ่งชีวิตหรือกี่ชีวิตก็แล้วแต่ที่สูญเสียสังเวย กับความบ้าอำนาจของพวกคุณ กับความหวงแหนอะไรบ้าๆบอๆงี่เง่าปัญญาอ่อนของพวกคุณ ก็ในเมื่อไม่ให้ประชาชน ประชาชนก็ไม่ให้คุณเช่นเดียวกัน มันก็ต้องมาสู้กันนะ ก็ทุกวิถีทางเหมือนกันนะ ประชาชนทุกคนณขณะนี้วันนี้เนี่ย ขอแค่อะไรออกมานี่ขอแค่อะไร ขอแค่ให้มีข้าวกินขอให้ได้ลืมโอกาสได้ลืมตาอ้าปากบ้าง ขอให้ได้ใช้สิทธิ์ในฐานะที่บรรพชนของเขาบรรพบุรุษของเขาเนี่ย ได้ร่วมกันก่อสร้างได้ร่วมกันปกป้องแผ่นดินนี้มาไม่ใช่เฉพาะทหาร แม้กระทั่งสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ไม่ใช่สถาบันพระมหากษัตริย์ที่จะสามารถ อยู่คนเดียวได้ วันนี้ต้องบอกตรงๆครับว่าทุกคนร่วมกันกอบกู้ประเทศนี้ทั้งสิ้น โดยมีสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นผู้นำในการต่อสู้ก็เท่านั้นนะ ส่วนทหารถ้าไม่มีชาวบ้านจะอยู่ยังไง ก็ในเมื่อวันนี้สร้างความรังเกียจสร้างความ เกลียดชังกันเกิดขึ้นในแผ่นดิน เมื่ออดีต ต้องต่อสู้ ต้องสู้รบ เพื่อกอบกู้ประเทศ เพื่อปกป้องประเทศ แต่วันนี้พอศึกสงบ เสือกมากัดประชาชน มากระทำกับประชาชนเอารัดเอาเปรียบประชาชนนะ แล้ววันนี้มันจะอยู่กันได้ยังไงฮะมันไม่มีทางที่จะอยู่กันได้อยู่แล้วครับในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ ผมบอกได้เลยครับว่าวันนี้สิ่งหนึ่งที่จะเป็นก็คือความเก็บกดของประชาชน และความเจ็บแค้น ของพี่น้องประชาชนทั้งหลาย ที่มีต่อคณะรัฐประหารและกลุ่มอำมาตย์ทั้งหลาย ถ้าวันนี้บอกว่าอภัยให้กัน โดยอีกฝ่ายหนึ่งกระทำและอีกฝ่ายหนึ่งต้องบอกว่าอ๋อฉัน จะต้องอภัยให้คุณ ไม่มีทาง แล้วเวลามึงทำมึงเสือกไม่คิดเวลามึงทำกับประชาชนมึงเสือกไม่คิดแค่เพราะความอิจฉาริษยา แค่เพราะสนองตอบสนองนิดของตัวเองเท่านั้นนะถึงกับทำลายบ้านทำลายเมืองขนาดนี้ ไอ้แค่ความอิจฉาเหรอ ไอ้แค่ความกลัวเหรอ ประชาชนเนี่ย ผมบอกให้นะครับ ฝ่ายอำมาตย์ทั้งหลายว่ามึงจำใส่กะโหลกกะลาพวกมึงเอาไว้ ประชาชนที่เขาออกมาเนี่ยทำไมพรรคเพื่อไทยถึงได้สามร้อยกว่าเสียง แล้วชนะเลือกตั้งทุกครั้งนั่นแหละมึงประเมินจากสถานการณ์ประชาชนได้เลยวันหนึ่งก็แล้วแต่วันข้างหน้าเนี่ยระยะเวลาอันใกล้ๆนี่นะ มึงทำกับประชาชนยังไงประชาชนก็จะทำกับมึงอย่างนั้น แล้วผมขอร้องนะฮะ ผมขอร้องให้พี่น้องประชาชนทุกคน นะครับท่านอย่าอยู่นิ่งท่านอย่าอยู่เฉยฮะ เก็บความแค้นเอาไว้ เก็บสิ่งพวกนี้เอาไว้ฮะ พวกเราจะต้องคิดพวกเราจะต้องนะครับระลึกไว้อยู่เสมอฮะ ว่านี่คือสิ่งที่พวกเราถูกกระทำ ในฐานะประชาชนคนไทยในฐานะที่บรรพชนของเราก็กอบกู้บ้านเมืองมาเช่นเดียวกันไม่ใช่ส่วนใดส่วนหนึ่งถ้าหากขาดองค์ประกอบมันก็ไม่เป็นกองทัพ มันก็ไม่สามารถปกป้องประเทศได้ พี่น้องประชาชนครับบรรพชนของเราบรรพบุรุษของเราก็มีศักดิ์มีสิทธิ์เช่นเดียวกันครับเพราะร่วมกันต่อสู้ฮะ ก็จัดการกับ ศัตรูของประเทศที่มาคุกคาม เราก็ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันทุกคนฮะ เพราะฉะนั้นไม่มีใครด้อยกว่าใครฮะ ทุกคนร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันปกป้องบ้านปกป้องเมืองกันทั้งนั้นฮะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนฮะวันนี้ฝ่ายเผด็จการอามาตย์ กระทำกับประชาชนขนาดนี้ ท่านจะนิ่งเฉย หรือท่านจะเอาแต่สนุกสนาน ท่านต้องตั้งใจว่าเราจะทำยังไง เราจะเดินต่อยังไง หาทิศหาทางให้ถูกเดินให้ถูกคำให้ถูก สิ่งที่ผมเสนอแนะนะครับจากคลิปที่แล้วไปเนี่ยนะฮะ ก็มีผู้ที่เห็นด้วยเยอะแยะมากมายฮะผมต้องขอบคุณอย่างมากที่ท่านฟังกันแล้วถ้าท่านเข้าใจฮะ ผมขอบคุณมากเลยฮะ หลายคนส่งไลน์มาให้กำลังใจว่าถ้าเดินนางแบบนี้เอา แล้วก็ชัดเจนด้วย ฟังแล้วถึงเข้าใจถึงบางอ้อว่ามันจะต้องมีอะไรก่อน แต่ผมคงจะไม่ไปพูดถึงวิธีอื่นฮะผมก็จะเดินในวิธีผม เดินในวิธีที่ผมทำ เดินในรูปแบบที่ผมคิดนี่แหละฮะผมก็จะทำอย่างนี้ให้ประสบความสำเร็จแล้วผมก็จะประสานงานนะครับไปยังเครือข่ายนะครับพี่น้องฝ่ายประชาธิปไตยที่มีอยู่ในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยนะฮะ แล้วก็ที่อยู่ต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ที่คิดในแนวเดียวกันในมุมมองเดียวกันนะ ที่จะนะครับต่อสู้กับระบบอามาตย์เผด็จการให้ได้ ผมถึงบอกว่าวันนี้ผมมาเสียใจไงฮะ ผมเสียใจอย่างมาก กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น มีการฆาตกรรมกัน แต่ไม่มีใครสามารถช่วยได้เลย สภาวะคนไทยที่อยู่ในคนไทยนะครับที่ถูกควบคุมตัวเนี่ย เป็นแค่คนธรรมดา เป็นแค่คนธรรมดาไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้มีอะไรเลยครับ แต่เพราะความหวาดกลัวของคอสอชอถึงขนาดว่า ต้องฆาตกรรมคน ที่บอกว่าเป็นชายชาติทหารหรือว่าชายชาติหมานั่นแหละฮะ มันก็ไอ้พวกชาติหมาละฮะใช้หมาหมู่ ลุมซ้อมเขา มัดมือมัดเท้าซ้อมเขา เอาผ้าปิดตา ถามว่าไอ้คนอย่างนี้เนี่ยไอ้หน้าตัวเมียแบบนี้เหรอที่เรียกว่าชายชาติทหารนะไอ้สัตว์ไอ้ สัตว์เลวไอ้สัตว์ระยำหมาอย่างนี้เหรอ ที่จะเรียกว่าชายชาติทหารเก่งแต่กับคนไม่มีอาวุธสู้ไม่มีทางสู้ นี่เหรอชายชาติทหารถุยเถอะไอ้พวกเหี้ยไอ้พวกระยำ น้ำหน้าอย่างพวกมึงเหรอเรียกว่าชายชาติทหารมึงเคยรบไหม เก่งแต่กับคนไทยเก่งกับคนที่ไม่มีทางสู้ แม่งปัญญาอ่อน วันหนึ่ง วันหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเราตั้งใจเอาไว้เลยครับวันหนึ่งเราจะต้องเอาชนะมันให้ได้เราจะต้องรวบรวมกำลังเราจะต้องผนึกกำลังกันให้ได้ฮะ อย่ายอมแพ้ ท่านอย่ายอมแพ้เด็ดขาดนะฮะ ท่านต้องสู้นะฮะ ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ยเก็บความแค้น เอาไว้ เพราะสิ่งที่พวกผมเนี่ยฮะสิ่งที่ผมทำอยู่ขณะนี้เนี่ยฮะ ทำแล้วเนี่ยจริงๆมันได้อะไรไหม มันไม่ได้อะไรเลยด้วยซ้ำไปฮะ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นจะตายยังไงแต่ก็ต้องสู้ก็ต้องทำ มันไม่มีทางอื่นเนี่ยฮะ ทางอื่นที่จะทำให้ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ย มีทางรอดอ่ะมันไม่มีฮะวันนี้อยู่ที่คนไทยทุกคน ว่าคนไทยทุกคนคิดยังไง จะยอมให้ไอ้พวกสัตว์เดรัจฉานอย่างนี้มันมากด หัวเรา มาบีบบังคับเรามาข่มเหงเรามาจำกัดสิทธิเสรีภาพของเรา เรายังจะ ให้พวกมันทำอย่างนั้นอยู่อีกเหรอ แค่ไอ้ประยุทธ์กับพวกไม่กี่คน แต่วันนี้ได้ทำลายคนไทยทั้งประเทศได้ จัดการคนไทยทั้งประเทศได้ พวกเรานี่มันไม่มีปัญญากันขนาดนี้แหละครับไอ้คนไม่กี่ตัว ไอ้หมาไม่กี่ตัว สามารถมาควบคุมประเทศนี้ได้ ไอ้สถุนประยุทธ์จันทร์โอชาไอ้สถุนคสชทั้งหลายเนี่ย เราปล่อยให้พวกเหี้ยเนี่ยนะครับ มาออกคำสั่ง มาควบคุมประเทศนี้ได้ยังไงเราคนไทยเราเคยถามตัวเองไหมว่าทำไมกูงี่เง่าอย่างนี้ทำไมกูปัญญาอ่อนอย่างนี้ทำไมกูเห็นแก่ตัวอย่างนี้ ทำไมถึงปล่อยให้ไอ้พวกสารเลวชาติหมาทั้งหลายเนี่ยนะครับเข้ามาควบคุมประเทศนี้ได้อย่างขนาดนี้ มันถึงเป็นสิ่งที่ผมบอกว่า ความเจ็บแค้นไง ความเจ็บแค้นที่ถูกกระทำความเจ็บแค้นที่พวกเราเนี่ยนะครับได้รับกัน พ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ ผมเองก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ที่เห็นความอยุติธรรม เห็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยถูกกระทำ แล้วสิทธิเสรีภาพของเราเนี่ยบ้านเมืองแทนที่จะเจริญนะ พวกนี้กลับมานะครับบอนไซประเทศไม่ให้เจริญ ไม่ให้เราเจริญเติบโต จะต้องนะครับบอนไซเราเอาไว้แค่เนี่ย เศรษฐกิจก็กำลังจะแย่ นานาประเทศก็ไม่ค้าไม่ขายกับประเทศไทย มีไม่กี่ประเทศฮะแล้วเราจะขายยังไงเราจะ ขายพืชผลทางการเกษตรของเรายังไง เราจะทำมาค้าขายกันยังไงเราจะอยู่กันยังไงฮะ พี่น้องประชาชนเคยคิดไหม วันนี้ถ้าหากท่านไม่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยยากมากครับ ยากมากที่ พวกเราจะฟื้นตัวได้อีกรอบหนึ่ง บางคนก็สี่สิบห้าสิบไปแล้วฮะบางคนก็ถอดใจไปแล้ว แต่ท่านอย่าเพิ่งถอดใจฮะ ท่านเสียสละวันนี้เพื่อลูกเพื่อหลานวันข้างหน้าเถอะ เพื่อลูกหลานของเรานั่นแหละฮะไอ้พวกตาดำๆทั้งหลายนั่นนะฮะคิดถึงพวกมันให้เยอะๆมันจะได้เป็นแรงขับดันของเราฮะ ว่าเราทำเพื่ออนาคตของพวกมันนะ วันนี้เนี่ยพวกเราเอาชีวิตเข้าเสี่ยง เพื่อต่อสู้ทางอุดมการณ์ ถ้าถามว่าอุดมการณ์คืออะไรอุดมการณ์ก็คือความเจริญของบ้านของเมือง ความถูกต้องความยุติธรรม ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยขอกราบตีนคนเสื้อแดงทุกคนฮะ เพราะท่านเป็นคนที่มีความเป็นธรรมมีความยุติธรรม เป็นคนที่มีคุณธรรม